สวัสดีจ้าพี่น้องฟังฝ่ายทุกคนทุกคนเด้อ มาพบกับช่องเก้วตาพากิน Channel อีกแล้วเด้อจ้า นู่นยายแก้วให้เบิ้งเขา พี่น้องเห็นบ่
หมดแล้ว
มือข่อยบ่เที่ยงนะจ้าหมดแล้วก่อนเบิ้งข้างหน้าต่อไป
ไม่ต้องเก็บบันทึก คลิปนี้ไว้แล้ววันหลังก็ค่อยไปนู่นไปนี่ต่อ
ตัดบ่ได้มันบันทึกบ่ได้อ่ะมันจะเต็มข้อความข้อความเต็ม มารับเด็กน้อย รับเด็กน้อย เข้าบ้านจ้ะเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ถ้าเห็นคนขับ บ่ได้ นั่นก็ละบ่ได้นั่น
<laughs> เห็นด้วยเห็นสะท้อน
เดีย say hello เข้าบ้านแล้วจ้า เนี่ย ขับเข้าบ้านแล้ว ท้ายหมูท้ายหมาให้เบิ้ง
โอ้ยแม่ก็ ไม่พูดเบาไปเลยเนาะรำคาญแม่เองชอบทัก
เพราะว่า พูดเบาไม่ได้เดี๋ยวคนจะไม่ได้ยินเพราะเราไม่ได้พาก มาเด้อพี่น้องอันนี้บ้านยายแก้วเขาบ้านยายแก้วจ้ะ ทางเขาบ้านยายแก้วตาอู <laughs> ตาอูเห็นมึงป่ะ
ไม่รู้ไม่ได้มองใคร
สวัสดีจ้าเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนเด้อ โอ้ห่วยห่วยห่วย เอ้ยให้รถมันไปก่อน ตบตบตบ
ตบแล้วหยุด
เรือ มีรถบ่มีจ้ะเดี๋ยวจะเบรกกันเบรกกันให้มอเตอร์ไซค์
เขาเบี่ยงไปได้ อะ
ตรงไปเลยเด้อไม่ต้องเหไปเหยียบตีนเขาซะ <laughs> อ้ายเหยียบตีนค่อยโอ้ย
นี่ตูดออกมาอีกแล้ว โอ้ยกูเนาะ
ไม่พ้นหรอกให้จอดให้ก็เอาหลบอันนี้ก่อนเขามาส่งบ้านไหนเนี่ย เพราะว่าไม่พ้นไม่พ้นไม่พ้น
ไม่พ้นยังไงก็ไม่พ้นเพราะมันเลี้ยวด้วย
ไม่พ้น เพราะว่ามันไอ้นั่นไงมอเตอร์ไซค์มันตูดมันโผล่มาเยอะไง ไป ถึงบ้านฮอดบ้านยายแก้วแล้วจ้า
ร้อนมากไม่ร้อนหรอวะ
ถึงแล้วจ้ะ เซะเซะ
เฮ้ยหมาเนาะชนเลย
ป้า หลุดไปเกินโพดโอ้โห
พ้นไหมนะ พ้น
โอ้โหขับรถ
แม่อย่า อย่างเงี้ยแหละตลอดเลยยังไม่ทันชนเลยเอาแล้ว เอาเตรียมกลัวแล้ว
สักวันหนึ่ง
หนูเห็นกลัวอยู่ตลอดอะไปไหนตอนไหนทำอะไรอะกลัวเตรียมกลัวอย่างเดียว
พอ
ดับพอดีเลย
รถ เดี๋ยวดูพวงมาลัยก่อนมันไอ้นั่นมันตรงไหมล้อ นี่เด้อพี่น้องโอ้หักหน้าคืนเยอะเลย อีก เยอะเลยอ่ะไปอีก อีกน้อย เอาพอ อย่าดูฝั่งนู้นก่อน ไอ้หยกไอ้ฟ้ามันไอ้มันเลี้ยวหัวมากไป
เร็วๆออกมาดิ
ถึงบ้านแล้วพี่น้อง
ผมไปฟ้าไว้หน้ารถนะ
มันก็ไว้ไกล
มันก็เซฮัลโหลได้เด้
โหไหนๆก็ถือแล้วก็ให้จะถือให้หน่อย
<laughs> เอาอีเดียออกไม่ได้แล้วอีเดียติดกับ
มากระเป๋ามา
โอ้ยอีเดียออกไม่ได้แล้วสูติดกับ มันจะยกตูดไม่ขึ้นแล้วนะ อีเดีย ลงรถมันลงไม่ได้มันทำ
กระเป๋ามันหนัก
<laughs> ป้าแล้วมันก็เอาขนไปทักจน
โอ้ก็มาว่าเราไปที่
แล้วก็ทำไม ไม่ต้องเอาไปเยอะจังเลย
มันลืม
โอ้โห ก็เอาเมียเขามีไอ้ตารางวิชาให้อยู่ <laughs> ว่าแอดแอดแอดโอ้ยอีรวยกูแย่เลยอีรวยแต่ก่อนอีรวยอ้วนจนหัวโต หัวเล็กตูดไอตัวจังอ้วนนี่อีรวยแย่เลยอีรวยนะ ง้อยเงาอีรวยมันจะตายนะน่ะ ไม่ได้เอาอีรวยเข้าบ้าน เอาไปไว้ในบ้านใหม่อีรวยสะอาดไอ้สองตัวสกปรก หานี่ มึงว่า หอยเอามาจากไหน หอยอะไร หอยจูบ ตัดตูดแล้ว เออ
แกงใส่ถั่วพูมา
อ๋อ
เก็บบัน
แกงแบบไอ้ป่าป่าหรือ
แกงกะทิอ่ะแล้ว
อ๋อ กูก็เห็นที่กูไปตลาดไอ้นั่นมาเมื่อกี้เขาก็แกงกะทิ แกงหอย <laughs> แกงใส่กะทิ
แกงใส่กะทิ ป่าแกง
เออ แกงแต่กะทิกูไม่กินเว้ย แกงกะทิก็ได้ ถ้าแกงป่าป่าแบบใส่ยะนางอะไรอย่างเงี้ยกินอร่อย ใส่ไอ้ก็นั่นด้วย ใส่กระเบือด้วย ใส่ข้าวคั่วอ่ะ มันจะลงไปในฝาหอยแล้วเอามาจูบปุ๊บมันก็จะเต็มปากเต็มคำ
อันนี้ก็ใส่ข้าวคั่ว
เออ เออ นั่นแหละ
ใส่หน่อย
เออ ให้มันมีรสชาติ
ๆ มันมีรสชาติ
เออ <laughs> โอ้ยรวย แย่เลยรวยเอ้ย เนี่ย มึงจะแย่แล้ว <laughs> หงอยเหงาเจ้าจุงเลยอีรวย กันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเก้วตาพากินแชนแนลเด้อจ้ะ
บ้านนี้ขายโจ๊กน่ะ นิ่มๆ
ฮะ
อ่อนเขาซื้อมา